สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้ Map กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ เกม ซี เอส โก นะครับ ที่ผมเคยสอนลงไปนะครับ ก็ง่ายๆครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าให้ดู Map ครับเหมือนเดิมครับที่ลงเอาไว้ เนี่ยแล้วก็ให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมใช่ป่ะ ผมก็จะสอนนะครับ เนี่ยแบบพวกเนี้ยผมก็จะสอนกลับเป็นเหมือนเดิมง่ายๆครับ คือไปโหลดอันนี้มาครับ เว็บนี้ผมอัพโหลดไว้ให้แล้ว กดดาวน์โหลดมา อืม หรือว่า อ่าครับพอเราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ โอเค เนี่ยพอกดเข้าไปครับ ก็อย่างนี้ กดคุณก็กดเนี่ย ยังไงอ่ะ ก๊อปอันนี้มา เอ้ย ก๊อป ไม่ต้องก๊อปนี้ก็ได้เนี่ย เอาเนี่ยเลื่อนลงมาครับ กดชิปแล้วก็ อันนี้คลิกมาอย่างนี้เลยครับ คุณก็เลื่อนเข้าไปใส่เนี่ย อ่า ในเกมของเราครับ เหมือนเดิมครับ Counter Strike ครับ ซี เอส โก แล้วก็อันนี้ แล้วก็ overview เลยเนี่ย ก็ใส่ไป อย่างเงี้ย ใส่ไป อันนี้ผมจะไม่ลงนะ เพราะว่า ผมจะใช้แบบเก่าครับ ผมถนัดอย่างนั้นมากกว่า โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ทาง Fan Page นะครับ หรือไม่ก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ แค่นี้นะครับ